สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาถึงแล้ว
เอ่อมื้อนี้รายการแซ่บอีสานเฮาตะลุยเอ่อทางสวีเดนครับทางภาคเหนือ
อ่า เออ
คือเมืองอูเมียว
อืม
มื้อนี้มาเบิ่งกวดสิได้วัตถุดิบเฮา บ่แม่นธรรมดาครับ
นั่นคือ ปลาแซลมอน
เพิ่นชวนว่ามาตกปลา
อืม
แต่ว่าผมบ่เชื่อว่าสิมาหาปลาได้จั่งใด
เออได้
มีแต่น้ำแข็งครับ
เออหิมะแบบเนี้ย โอ้สุดลูกหูลูกตาไหม
แต่บัดนี้มาถามคุณยาย
อ่า
อ่าอ่าป้าสมบัตินะครับหัวหน้าทั่ว
อุ้ย ตกหลุม
เพิ่นเรียกว่าป่าอยู่ใต้นี่แหละ
อ๋อต้องจอบ่
มันเป็นแม่น้ำนี่ครับ
แม่น้ำแล้ว
ครับเขาอยู่เทิงแม่น้ำ
หนาหนาวมันมันได้แข็ง
ครับ
ประมาณหลายเมตรเลย
ครับ ตอนนี้เขา
เอาเอาเบิ่งวิธี
กำลัง เป็น
นี่ยัง
วิธีหาปลา
ยังแม่เฮ็ดยังแม่
โอ้ยซิดเบส
ฮะ
ซีดเบส
จ้า
คือมาสิอยู่นั่นจริงสิ
โอ้ยซิดน้ำแข็ง
โอ
เออ
ปลาน้ำแข็ง
้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่มาจากบ้านไหนครับ
โอ้ยมาจากไกลอยู่
มาจากไกลบ่
จ้า
บ้านมาอยู่
มาจากข้ามฟ้าข้ามแดนมาอยู่เมืองปลายสวีเดนทีละ
ข้ามฟ้าข้ามแดน มาอยู่จากปีแล้วครับ
สามสิบ
เห็นยินเสียงเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ครับ เออเออ
เบิ่งวิธีเจาะ อ๋อเจาะ นี่พี่น้องเขาเจาะน้ำแข็ง โอ้ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง เออสุดเลยสุดเลยมันชีฮอดน้ำพอดี อ่ามีถอยหลัง
นี่เอาน้ำแข็ง
โอ้นี่น้ำแข็งโอ้ยฝรั่งกับเบาไทยพี่น้อง
อ๋อน้ำแข็งเนาะ
อ๋อพูดนิดหน่อย
โอ้ได้นี่หน่อยซื้อหยังครับ
อ๋อตกปลา
โอ้ยบอสเจ้าเจ้าซื้อหยัง
เนมเนม
เออเฟรเดริกเซอร์เฟรเดริก
พระเด็กเออ thank you พูดได้เธอเดียวเธอที่สองบุคือเก้าเฮ้ย
เป็นยังไงก่อนห้องกัน
โอ้แล้วก็กวดออก
นี่นะครับ อาจารย์
น้ำน้ำน้ำ
อ๋อโอ้
อันนี้บ่มีบ่มีเครื่องทุนแรงต้องใส่มือหมุนเอา
อ๋อ
โอ
อันนี้
้
สร้างความอบอุ่นในตัวครับ
อนาล็อก อืม original เลยเนี่ย
อ่า
ประมาณสองชั่วโมงนะครับเราจะกลับมาดูนะครับ
ดูนะครับดูคันเบ็ดของคุณก๊อฟครับ
โอ้นี่นี่นี่
อ่า
วิธีวิธี
นี่ ติดตามได้ทางช่องท็อปไลน์
ท็อปไลน์ทีวีช่องเจ็ดสิบแปด
ครับวันนี้รายการของเรา
ครับ
มีสารคดีผสมด้วย
นี่วันนี้นายน้อยของเรามาเองเลย
เออมาเองด้วยนะฮะ ใส่ตัวหนอนครับตัวหนอนเล็กๆตัวหนอนครับ
ฮะ โอ้หนอนที่ที่ไปแวะซื้อมาในปั๊มเมื่อกี้นะครับ
อืม อืม
ขายไปกระปุกด้วยพี่น้อง
หนอนแมงวันครับ
หนอนแมงวัน
หนอนแมงวันกระปุกหนึ่งประมาณจะโคนละ
มันจะเป็นแมงวัน กระป๋องละสามสิบห้า
สามสิบห้าโคนก็คูณสามจุดแปดไปนะครับ
อืม ว่ามันอยู่ได้ไงปลาเนาะ
เขามีน้ำไง
ก็รู้
ต้อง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 ลองปล่อยไอ้นี่ลงไปสุดก่อน
แล้วก็หย่อน โอ้ โอ้ต้องขวดอันนั้นออกมาอ๋อ
ดึงคืนครับให้ให้เอ็นมันตึง
อ๋อให้เอ็นมันตึง
เอาต้องตัวนี้ก่อน
ยายเป็นไงตอดไหม
นี่นะจะ
อ๋อ มันมี เอ็นมันใหญ่ กดเลยครับ กดมันเหลือง
โอ้ นี่ครับ
ประมาณนี้
ปล่อยลงไปถ้ามันกินมันก็จะดิ้นเนาะ อืม
ดูมันเหมือนมันจะยาวไปครับ ดึงดึงอีกแล้วอีกด้าน
เอาคุณปอยฝ้ายครับ มาสัมภาษณ์ต่อเลยครับ
อ่ะ
อ่า
อาบแดดกันเนอะ
ฮะ โอ้นี่เบ็ดน้ำผม
เอายังเห็นกันยังสองคนเลย
อาบแดดอาบแดด
โอ้ยเขามาให้มาหาปลา มึง โอ้ย ไม่น่าเชื่อครับว่าที่สวีเดนก็มีปลาพยูนนะครับ
ไหนปลาพยูน
<laughs>
โอ้นี่แมวน้ำ
แมวน้ำเหรอ
อ๋อแมวน้ำ
โอ้
มันจะออกมาเกยตื้น
โอ้
เนี่ย
เมื่อถึงเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์
อันนี้ตัวเมีย
เฮ้อ
นิสัยดุร้าย อย่านะสาวน้อยโอ้
มันก็รอนั่งรอนอนหาตัวผู้
โห ฮ่า โอ้เหรอตัวผู้
โอ้ย
อะไร
เสียใจด้วย
อันนี้นั่ง
ปล่อยปอยฝ้ายเขามีหวานใจแล้วนั่งอยู่นู่น
นาย
นี่ไงหวานใจไฟไฟอ่ะ
นู่นไง
โอ้ว่าไงแม่ทุนหัว
อย่าบอกว่าสาวน้อยเนาะ
สาวน้อยน่ารัก อันนี้คือผู้อาวุโส
เออ ครับ
โอ้
นี่เรานั่งตกเบ็ดพี่น้อง
มันเป็นยังไงมันมันตอดมันแตกจังเลย
ตอดแซ่
มันบ่ทันตอด
เออ
แล้วว่าต้องจมจมมันยังสิตอด
อ๋อจมไหมแม่จมไหม
โอ้จมบ่ได้ดอกแม่จมบ่ได้
อืมผิดศีลเนาะ อันป่านาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ขาแม่นบ่ได้ขาก็บ่ได้กิน
เออ
แม่ก็ต้องขาปลา
น้ำจะแซ่บเนาะ
กินไง
โอ้บ่กินได้แล้ว
คือยังน้ำอ้อยนี่เนาะ รูด
เออสีสีแม่พี่น้องสีออกน้ำตาลน้ำตาลนั่น
เอาเด้อเอาเด้อบาดเนี่ย
ตอดแล้ว
ตอนแล้วตอนแล้ว
ตอดแล้วพี่น้องมาลุ้นครับ อ้าว เนี่ยได้กินเก่งเออได้กินเก่ง
มัน
นั่นน่ะเห็นบ่
เซลมอนใช่ไหมครับ ปลาแซลมอนแซลมอน
ปลาปลา เออริ่ง
เห็นบ่
เออเออริ่ง
คล้ายๆปลาหมู
ได้อีหลี
ได้อีหลีเห็นบ่
สับ โอ้ผมมาตอดยุบยุบถ้าแม่นพวกผมมายางมากบ่กินเลยแม่
ไม่ใช่ สร้างภาพที่โชว์
<laughs> ได้แล้ว
ยกยก อันนี้ยาย
เออมีภาพเคลื่อนไหว
ฮะนี่ อ๋อพี่โอน
บางทีกันเงียบ่ดีเปล่าขี่กันเงียมาให้แม่
อ๋อ
อืมพี่น้องได้อีหลี
คือปลาหมูครับ
อืมปลาแซลมอน นี่ละที่ปอยฝ้ายกินมื้อเช้านี่
แม่นแม่นบ่กินแล้วเตี๋ย
ครับ ดิบๆเลย
โอ้ปลาที่กินเบ็ดอยู่ดอกเนี่ยลงเด้อ
เออสามามา
เออเอาลงลงจ้าถูก
กินอยู่
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมันลูกเจ้ามาคอยอยู่คอยกินเด้อบ่ได้เอาไปค้าไปขาย
เออเอาพออยู่พอกินจากสามสิบโล
เอาไปอยู่พอกิน จากตัดหนึ่ง
หลายพอด เอา
ปัดให้หลายๆดวง
เก็บภาพบรรยากาศได้ป่ะโอ้พ่อแมน
อ่า
โอ้ให้กำลังใจครับ
ตานครับเอาอีกสักสองนะฮะ
ให้กำลังใจ
อ๋อนี่ครับเป็นตัว
<laughs> เอา
เอา
นี่เดี๋ยวสิทท้ายภาพนิ่งนะบานเด้อ
ผู้หญิงมีหน้าที่เก็บ
เออครับผมแค่นี้ก่อนครับ